King of Auto Product ผู้จัดงานแสดงรถยนต์ครบวงจร ฟาสต์ ออโต โชว์ ไทยแลนด์ 2024 เปิดฉากบุกตลาดรถยนต์เมืองไทย ช่วงครึ่งปีหลังให้คึกคักต่อเนื่อง เป็นปีที่ 12 ด้วยยนตกรรมมากคุณภาพหลากหลายแบรนด์ ภายใต้คอนเซปต์รถใหม่โปรดี รถไฟฟ้ามีให้ลอง รถมือสองมีรับประกัน ครบจบในงานเดียว ซึ่งมาพร้อมดีลเร้าใจสุดคุ้ม ไฮไลท์เด็ดปีนี้ เปิดให้ทดสอบรถยนต์ไฟฟ้าหลากหลายแบรนด์ภายในฮอลล์
Fast Auto Show Thailand 2024 นะครับ ปีนี้ก็จัดเป็นครั้งที่ 12 นะครับ ก็ยังคงใช้พื้นที่ 15,000 ตารางเมตร ที่ไบเทคบางนานะครับฮ102 103 และ 104 นะครับ งานจะจัดขึ้นวันที่ 3 ถึง 7 กรกฎาคมครับ เปิดให้เข้าชมฟรีนะครับ 10 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มทุกวัน ก็ภายในงานก็ปีนี้เรามีคอนเซปต์นะครับ รถใหม่โปรดี รถไฟฟ้ามีให้ลอง รถมือ 2 มีรับประกันนะครับ ก็ เป็นงานที่จัดขึ้นเพื่อให้ค่ายรถยนต์นะครับนำโปรโมชั่นดีๆ มานำเสนอกับผู้บริโภคนะครับ คนที่สนใจซื้อรถยนต์ก็สามารถที่จะเข้าเดินมาในงาน แล้วก็เลือกซื้อรถยนต์ได้ตามความต้องการนะครับ
ห้ามพลาด 3-7 กรกฎาคม 2567 ณ ศูนย์นิทรรศการ และการประชุมไบเทคบางนา เข้าชมฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย แถมลุ้นรับโชคตลอด 5 วันเต็ม